สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
สวัสดียัง สวัสดีตาหรือยัง เออกราบกราบกราบ เออ นั่งดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆ
ไปนั่ง
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
บรรยากาศยามเช้านี้เมื่อคืนพายุฝนเข้ามา ดีใจพี่น้องนะ เมื่อคืนฝนตกหนัก ตกแบบหนักมาประมาณ 1 ชั่วโมงพอดี หลังจากนั้นก็พรำๆ พรำๆ ได้ประมาณ 2 ชั่วโมงได้ แล้วก็หยุดตกก็โชคดีนะฮะ ทำให้ได้น้ำ น้ำเข้านาพอสมควรพี่น้อง น้ำคลองเนี่ยก็ไม่ใช่น้ำที่กรมชลเปิดมานะ เป็นน้ำฝนที่ไหลสะสมมาเรื่อยๆ นะฮะ ก็มีน้ำเยอะ ก็เริ่มกั้นน้ำเพื่อดันน้ำเข้าสู่ท้องไร่ท้องนากันนะครับ
กัดเลย
ก็ขอให้ตกซ้ำมาอีกนะ
กัดเลย กัดเลย กัดออกเลย
ตกมาซ้ำ 3 วันติดกัน ส่งผลทำให้ข้าวชุ่มชื่นขึ้นมาพอสมควรนะครับ สำหรับเช้านี้พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรอย่าลืมมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ